ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
ความสำเร็จของผมคือการเดินทางที่มี passion เป็นแรงผลักดัน และมี ฮอนด้า Accord อี เอช อี วี ใหม่คันนี้ เป็นแรงขับเคลื่อน พาผมไปสู่ความสำเร็จ พาไปเปิดมุมมองใหม่ เติมเต็มความมั่นใจ พาไปเจอเรื่องท้าทายที่ทำให้ทุกเส้นทางที่อยากไป มีความหมายกว่าเดิม การได้ทำในสิ่งที่รักทำให้ผมพบ detail ที่สวยงามของชีวิต ได้มี moment ที่ดีที่สุดกับตัวเอง อินไปกับทุก beat ของชีวิตที่มีสีสัน
Hey Google.
ฮอนด้า Accord อี เอช อี วี ใหม่ ทำให้ผมมั่นใจ พร้อมขับเคลื่อนไปคว้าความสำเร็จใหม่ที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
ทุกมิติที่พร้อม drive คุณไปในทุกเส้นทางได้ดั่งใจ มุ่งสู่ความสำเร็จใหม่ และขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง
ความสำเร็จของผมคือการเดินทางที่มี passion เป็นแรงผลักดัน
และทั้งหมด สาม รุ่นย่อย ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฮอนด้า Accord อี เอช อี วี ใหม่ พร้อมพาคุณ drive ไปได้ดั่งใจ ตอบโจทย์ทั้งวันนี้และวันข้างหน้าอย่างสมบูรณ์แบบ New Honda Accord อี เอช อี วี Needn't Find More พบข้อเสนอพิเศษสำหรับ Honda Accord อี เอช อี วี ใหม่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ที่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า และโชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะ ในงาน Big Motor Sales ในปีนี้นะคะ Honda ได้เปิดตัว Honda Accord e:HEV ใหม่ค่ะ ซึ่งเพิ่มความคุ้มค่านะคะ กับราคาใหม่เริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท กับฟีเจอร์ใหม่นะคะที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เพื่อตอบสนองความคุ้มค่าและก็ความต้องการของลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Blind Spot Information นะคะ และระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถ เคลื่อนผ่านนะคะขณะถอยหรือระบบ CTM ค่ะ อีกทั้งยังมีการปรับลุคนะคะ ให้ดูพรีเมียมสปอร์ตมากยิ่งขึ้นในทุกรุ่นย่อยค่ะ และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับ ข้อเสนอพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกัน หนึ่ง ปีนะคะ หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อม Honda Exclusive Care ห้า ปีค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในบูธของเราครั้งนี้ค่ะ ยังจัดเต็มกับ Full เอ็กซ์ อี วี Line Up ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Honda e:HEV นะคะ ซึ่งเป็น The Exciting Hybrid Drive ดั่งใจ และยนตรกรรม อี วี เช่นเดียวกัน